เอาโท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีครับที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยแค่นั้นเองครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมโจโจ้จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเต้นฮะ การเต้นเนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วทำให้คุณเนี่ยนะครับมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นพูดถึงเรื่องของการเต้นครับวันนี้ฮะเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักการเต้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการเต้นธรรมดาเพราะว่าเราจะนำคุณเนี่ยเข้าสู่ของการแข่งขันนะครับ We Cheer Chiangrai 2015 ครับการประกวดการแข่งขันการเฟ้นหานักเต้นที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงรายรวมถึงภาคเหนือของเรานะครับกิจกรรมครั้งนี้ฮะเราจัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนรวมถึงประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสุขภาพบวกไปพร้อมๆกับการเต้นนั่นเอง แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องการเต้นเนี่ยหลายคนอาจจะคิดไม่ออกนะครับว่าการเต้นเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ประเภทเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีคลิปจาก YouTube นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูซิว่าการเต้นแบบเจ๋งๆเขาเรียกว่าแบบเทพๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรลองไปชมคลิปกันครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับมันสุดยอดจริงๆครับนี่เขาเรียกว่าเป็นคลิปเชียร์ลีดเดอร์นะฮะการแข่งขันครั้งนี้ครับกับ We Cheer Chiangrai 2015 นะครับชิงเงินรางวัลกว่า 30,000 บาทอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมแข่งขันกันนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่และผมก็เชื่อว่าคนเชียงรายเนี่ยทำได้ไม่แพ้ใครในโลกนี้ครับแต่ว่าการแข่งขันของเรานะครับนอกจากจะมีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์แล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญแล้วก็มันน่าติดตามมากๆนั่นคือการแข่งขันแบบฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยชอบ b-boy ลีลาศได้ไหมถ้าเกิดคุณกล้าก็มาเด้หรือว่าอาจจะเป็นรำวงมาตรฐานอันนี้เราเปิดกว้างมากครับเหมือนกับคลิปนี้ที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับนี่แหละเขาเรียกว่า ฟรีสไตล์ตัวพ่อลองไปชมกันครับ
Party all night. Tonight could be the last night.
โอ้โห บอกแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละเขาเรียกว่า freestyle dance นั่นเองนะครับ หลายคนที่มีความสามารถอยากเก็บความสามารถคุณไว้ที่บ้านครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงความสามารถอีกหนึ่งเวทีที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสเปิดพื้นที่ในการเต้นมากขึ้นกับงานนี้ครับ We Cheer Chiangrai 2015 ก่อนจากกันวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมีสกู๊ปทิ้งท้ายนะครับ เป็นเรื่องราวของกติกาในการรับสมัครนะครับ การแข่งขันเงินรางวัลทั้งหมดนี้ คุณจะได้ดูในรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีในรายการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สัปดาห์หน้ารับรองครับว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับ เพราะว่าผมจะเชิญตัวพ่อเนี่ยนะครับจำๆเต้นแรงๆเก่งๆ มาเจอคุณผู้ชมในรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ มีความสุขมาก สวัสดีครับ อามีอามีนาฟรึเรจิโกจิบิกาโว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 
Ladies and gentlemen.
นี่คือเวทีสำหรับคนชอบเต้น จะเต้นแบบไหน Dance ยังไง เชียงรายยูไนเต็ดจัดไป เชียงรายยูไนเต็ดเปิดรับคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักในการเต้น พร้อมและกล้าที่จะคิดสิ่งใหม่ๆ ให้กับจังหวัดเชียงราย และนี่คือการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์และ freestyle dance We Cheer Chiangrai 2015 เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง 20 มีนาคม 2558 ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.chiangraiunited.com และทุกสื่อของสโมสร เพราะเราเชื่อว่าคนเชียงรายก็ทำได้ไม่แพ้ใคร